กว่าจะสร้างบ้านเสร็จแต่ละหลังเนี่ยมันลำบากจริงๆเลย นี่ก็กว่าจะตัดไม้ แล้วก็กว่าจะซอยมาเป็นบล็อกบล็อกแล้วก็ต้องมาวางพื้นอีก มันไม่มี item ที่เรากดทีเดียวเราสร้างเสร็จเลยหรือไงวะ ถ้ามีแบบนั้นนะมันก็คงดีสินะ โลก Minecraft เนี่ยมันคงจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเลยเนี่ยว่ามีกล่องวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ มันจะเฟกอีกนานแล้วเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับเราก็กลับมาอยู่กันในโลก Minecraft กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ถึงจะไม่เคยลงเป็นคลิป Minecraft ก็เถอะนะ เรามาแต่ไลฟ์ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมี mod เจ๋งๆนะครับมาให้คุณผู้ชมดูนะ คุณผู้ชมที่ดูจากปกคลิปเนี่ยก็คงรู้แล้วนะว่ามันเป็น mod อะไรนะครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมมันเป็น mod ที่เมื่อเรากดคลิกทีเดียวเนี่ยเราจะสร้างของเสร็จภายในหนึ่งวิเลยนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งสร้างบ้านโง่ๆแบบนี้นะครับ วางทีละบล็อกทีละบล็อกแล้วนะครับคุณผู้ชม เริ่มมาจากทางขวามือนะครับที่เราเอาออกมาจากกล่อง นั่นก็คือ Greenhouse นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะวางให้ดูก่อนนะครับว่าการสร้างบ้านเสร็จภายในหนึ่งวิเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เมื่อเรามีบลูพินอยู่ในมือเราก็กดคลิกขวานะครับ อันนี้มันไม่ใช่บ้านนี่หว่า แล้วบ้านอยู่ไหนวะ อ่านี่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 มันต้องอันนี้มันต้องอันนี้ อ่าตรงนี้นะครับเขาก็จะมีให้เราปรับแต่งนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ปรับแต่งนะ เราจะเซตค่าเป็น default เลยแล้วกันเนาะ แล้วเราก็กด build เลยครับผม อืมมันไง อันนี้นะครับอาจจะไม่เสร็จภายในหนึ่งวินะครับ เพราะว่าคอมมันโหลดค่อนข้างช้านิดนึง <laughs> สเกลมันใหญ่นะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านธรรมดาเนี่ยเสร็จภายในวิเดียวแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ประมาณวิกว่าๆนะครับ คือกดแล้วเสร็จภายในชั่วพริบตาคุณผู้ชมคิดดู โอ้โห มันเจ๋งอะไรขนาดนี้วะ อันนี้มันใช้งานได้นะ โอเค เดี๋ยวพาไปทัวร์ข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ อ่า เป็นกล่องเก็บของนะ สายขี้เกียจอย่างผมนี่ถูกใจสิ่งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับชิ้นที่สองนะครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคุณผู้ชม อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย starting house นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า starting house เนี่ยจะเป็นไง มันจะเป็นบ้านแบบธรรมดาธรรมดาสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค เราก็กด build เลยครับผม อืมเป็นไง หล่อเท่อีกแล้วอ่ะ อันนี้นะครับหนึ่งวิของจริงนะ อ่ามีปล่องไฟด้วยนะครับ คนดีไซน์บ้านคือแบบว่าดีไซน์มาสวยมากเลยนะ ตรงนี้ก็มีฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับสำหรับบ้านเราสำหรับคนที่อยากเล่น mod ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description ให้ก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะ craft แล้วก็เป็นเตานะครับ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อู้ บ้านหลังนี้มีมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ มีกล่องอยู่หนึ่งใบนะครับ กล่อง โอ้ กล่องมีบล็อกไว้ให้ด้วยนะครับ มีหินนะครับ แล้วก็มีนู่นมีนี่ มีดิน อันต่อไปก็คือ เอ่อ greenhouse greenhouse นี่คืออันที่เราจะวางเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคแป๊บนึง เดี๋ยววางสักตรงข้างๆบ้านเลยเนาะ greenhouse นี่ก็คือเป็นพวกสวนผักนะครับ มาครับผม อ่า มีแบบสวนผักติดกับบ้านว่ะจังหวะนี้ เสร็จภายในกริ้งเดียวนะครับผม เพียงแค่ปลายนิ้วมือเราคลิกนะ โอ้โห เป็นสวนที่แบบว่าสวยงามมาก ข้างบนนี่ก็ประดับด้วยไฟอย่างสวยงามเลยนะครับ มาเรารีบรีวิวกันดีกว่าวะ เรารีวิวอันต่อไปก็คือ เอ่อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นฟาร์มนะครับ อันนี้สเกลน่าจะใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาบิวกันเลยดีกว่า โอ้โห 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 ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้โห อันนี้นะครับเสร็จภายในประมาณสองวินะครับผม เพราะว่ามันต้องโละตรงเขาตรงนี้ออกด้วยไง โอ้โห มันเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยว่ะ พอเรามีแบบพวกนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอนอนก่อนแล้วกัน <laughs> ขอนอนก่อนนะ เดี๋ยวแสงมันจะไม่สวยไง มุมนี้น่าจะโอเคนะครับคุณผู้ชม พระอาทิตย์มันส่องมาพอดีเนาะ งั้นเราก็กดสร้างมันเลยแล้วกัน อันนี้นะครับก็คือ Advanced House งั้นเราก็มาบิวกันครับผม อืม มันเป็นบ้านแบบบ้านใหญ่อะ เอ้ย เดี๋ยว มันเหมือนบ้านที่ผมสร้างหลังแรกตรงนั้นปะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว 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 ผมบินไปดูแป๊บนึงนะ อ๋อ มันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือนตรงที่ชั้นสองอันเนี้ยมันจะโล่งเลยนะครับคุณผู้ชม มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่า แต่ว่าชั้นสองตรงเนี้ยมันจะมีของนะครับคุณผู้ชม โอเค โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเนาะ นี่นี่นี่มันคล้ายๆกันครับ อ๋อ อันนี้คือมันจะเป็นบ้านแบบ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมี Ender Chest ด้วยไงตรงเนี้ย โอเค มันมีของเพิ่มแบบหลายอย่างเลยนะครับ อ่า แล้วมันก็จะมีพวกแท่นปรุงยานะครับ เออ แล้วก็มีห้องสมุดนะครับสำหรับ Enchant เนาะ ก็ตามชื่อนะครับ คือมันจะ advance ขึ้นมานิดนึง โอเค เรารีวิวอันต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับอันนี้นะครับ มันก็น่าจะเป็นบ่อปลานะ ดูจากชื่อแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาขุดบ่อปลาภายในหนึ่งวิกัน อุ้ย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 อันนี้เกิน เกินหนึ่งวิ เกินหนึ่งวิ เพราะว่ามันใหญ่มาก <laughs> สเกลนี้มันใหญ่นะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันใหญ่นะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าสิ่งนี้มันก็คือบ่อเลี้ยงปลานั่นเองนะ บ่อเลี้ยงปลาที่ เอ่อ ไม่มีปลาเลย <laughs> What the fuck โอเคไม่เป็นไรนะครับ เรามาอันต่อไปนะครับ ก็คืออันนี้สำหรับอันต่อไปนะครับ เขาเขียนว่า monster นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นพวกฟาร์ม monster หรือเปล่านะ โอเค เราเอาที่กว้างๆตรงนี้กัน น้องแก่จ๋า พี่ขอที่หน่อยนะ มาครับคุณผู้ชม แล้วเราก็กดบิว มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> อ๋อ มันเป็นฟาร์ม monster จริงๆด้วยครับคุณผู้ชม คือมีครบเลยนะครับ ทั้งแมงมุมแล้วก็ creeper นะครับ ซอมบี้ skeleton คือมาครบอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเอาไว้ใส่ของพวก monster ใช่ไหมสำหรับอันนี้นะครับก็คือบ้านอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นบ้านนะครับ แต่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์ไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ ปรืด โอ้โห เมื่อกี้ทับอัลปาก้าตายป่ะวะเนี่ย บ้านหลังนี้คือใหญ่มากนะครับคุณผู้ชม ถือว่าใหญ่เลยแหละ ตรงนี้มีต้นไม้ด้วยนะครับ มีต้นไม้อยู่ตามหน้าบ้านด้วยนะ โห อันนี้สเกลใหญ่ใช้ได้เลยนะ มีการสร้างต้นไม้ว่ะ โอเค ข้างล่าง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นพื้นปกติเนาะ เดี๋ยวเราเข้าจากข้างบนแล้วกันนะครับ มา เรามาดูว่าตรงนี้ตรงนี้สามารถนั่งได้นะครับผมเป็นโต๊ะสำหรับกินข้าวทานอาหารข้างบนก็เป็นเอ่อห้องใต้หลังคานะครับ สำหรับชั้นล่างเนี่ยครับก็ตามนี้เลยนะถือว่าสวยเลยนะครับบ้านหลังเนี้ยผมชอบมากเลยว่ะผมรู้สึกว่ามันใหญ่ดีนะครับโอเคข้างล่างก็มีห้องใต้ดินอีกนะเดี๋ยวผมจะไม่ลงแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา สำหรับของสิ่งสุดท้ายของกล่องแรกนะครับก็คือ tower นั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า tower เนี่ยเมื่อมันออกมาแล้วมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับอือหือใหญ่อยู่นะถือว่าใหญ่อยู่นะครับเป็นป้อมปราการนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถสร้างป้อมนี้แล้วก็อยู่กันได้เลยนะคือมันมีครบเลยนะครับมีกล่อง craft นะครับแล้วก็มีกล่องเก็บของมีเตียงนะครับผมและนี่ก็คือข้างบนหอคอยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีรั้วนะครับเหมือนแบบเป็นป้อมปราการนะเออว่างั้นเถอะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรีวิวกล่องที่สองกันเลยดีกว่านะครับ
A few moments later.
ของชิ้นแรกของกล่องที่สองนะครับมันจะเป็นรูปแบบเหมือนพวกเอ่อรถเกียร์ถนนนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับอันแรกเนี่ยมันไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับสำหรับอันที่สองเนี่ยมันกดได้นะครับผมว่านะครับมันน่าจะอ่านี่ไงใช่จริงด้วยนะครับสิบหกคูณสิบหกคูณสิบหก space นะครับมันก็คือรถเกียร์ถนนนั่นเอง หล่อเท่อะไรอย่างงี้วะเราสามารถทุบบล็อกเกียร์ถนนได้ภายในหนึ่งวินาที <laughs> อันนี้มันคือสำหรับที่เราจะสร้างบ้านนะครับเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วเมื่อเราเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านแล้วนะครับเราก็มาสร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันดีกว่า นี่นะครับก็คือหมู่บ้านสำหรับ เอ็น พี ซี อยู่นั่นเอง ทำไมมัน เล็กจังวะ คือมึงไม่กะให้ เอ็น พี ซี อยู่จริงๆใช่ไหมอันนี้คือน่าจะเรียกว่าโรงเพาะพันธุ์ เอ็น พี ซี มากกว่านะครับนะ ต่อไป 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 อันต่อไปเนี่ยก็เป็นอันรองสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็คือ Ender Gateway นะครับถ้าเกิดตามชื่อเนี่ยก็คือทางไป Ender World ใช่ปะโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างดูนะครับว่าของจริงมันจะ what the มันเป็นสถานที่รูปไข่ Ender Dragon เว้ยคุณผู้ชมน่าจะใช่นะคนที่เขาสร้างมันขึ้นมาน่าจะสื่อถึงแบบนี้แหละนะแต่ว่าแต่ว่าทางเข้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฟะ เออผมยังมองไม่เห็นประตูทางเข้าเลยนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> หรือว่าเราจะต้องทุบเข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทุบเข้าไปนะว่าข้างในมีอะไร จริงด้วยนะครับมันคือทางไป Ender World นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าเราสามารถไปจากทางนี้ได้เลยเหรอถ้าเกิดเรากดสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปโยน Eye of Ender ให้มันเมื่อยมือแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> ในเมื่อทางไปหา Ender Dragon เนี่ยเสร็จภายในหนึ่งวินะครับผมเจ้าสิ่งนี้ก็คืออันสุดท้ายของคลิปในวันนี้แล้วนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับผมมาแล้วก็กดบิวครับ โอ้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 ใช้สเปซใหญ่มากใหญ่มาก <laughs> ตอนแรกคิดว่าค้างไปแล้ว ที่ไหนได้มันโหลดอยู่นะครับผม อันนี้มันคือฐานทัพใต้น้ำหรือเปล่าครับคุณผู้ชม มันคือสิ่งที่จะเอาไว้สร้างใต้น้ำหรือเปล่า เนี่ยถ้าเกิดเอาสิ่งสิ่งนี้ไปสร้างไว้ใต้น้ำอ่ะผมว่ามันจะอลังการแล้วก็สวยโคตรๆเลยนะครับ สเกลมันใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่สร้างมานะครับผม เพราะว่ามันต้องการพื้นที่ในการสร้างเยอะไง เจ้าสิ่งสิ่งนี้มันดูเหมือนไม่มีอะไรกลวงๆใช่ไหม แต่ว่ามันอ้วนนะครับ มันคือแบบว่ามันมันกินพื้นที่เยอะนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ